วันนี้ผมจะเอา อานอส นี่มีอานอสแต่ผมจะทำดาบคลิปพรุ่งนี้จะได้ทำอานอสมาลองดู
คุณห้ามอยู่ตรง คุณห้ามอยู่เกาะอีเวนต์ พูดเลยนะ ไอ้คุณกดทำไม กำลังไปเกาะเลขเลย ตายก่อน ควร ไม่โดนว่ะ ปิดดีกว่าเปิดแล้ว
อานอสโคตรโหดอะจริงๆ
แล้วก็ เกียร์สอง
แค่นี้ วันนี้จะเอาจะพาดูไอ้นี่กัน มีแค่นี้ วิธีทำอานอสอยู่ตกเกาะอีเวนต์บอกกับอยู่ตรงนู้นเอาได้ออกทะลุ เอา
แกตายไป
ตัวสีเมื่อมาเจ้าผมตายไปก็ขอไปหยิบ สักที นี่วิธีทำดาบอานอสอยู่ตรงนี้ผมจะข้ามวิดีโอไปทำดาบ
โอ
นี่คือวิธีทำดาบคิคากิโนะอยู่หลังเกาะแรก
้
ตรงนี้ โอเคปะ แล้วก็แค่นี้พอละ